ดวงชะตารับทรัพย์รวยโชคสมหวังดังใจหมาย จะร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทอง ชาวราศีมีนปู่สั่งให้รวย สั่งให้รวยอำนาจบารมีวาสนาก็มาจัดเต็มท่านก็ต้องรวย รวยด้วยบุญบารมีวาสนารวยด้วยคุณงามความดีรวยด้วยทุกสิ่งทุกอย่างปีนี้ถึงเวลาบุญกุศลวาสนาเข้ามาจัดเต็ม เพราะฉะนั้นปู่สั่งแล้ว นะครับปู่สิงห์สมิงพรายปกปักคุ้มครองรักษาหนุนนำดวงชะตาพลิกผันชาวราศีมีนดวงเปิด รุ่งโรจน์สำเร็จสุขสมสมหวังดังใจหมายรวยรวยรวยต่อแต่นี้ไป อำนาจบารมีวาสนาเข้ามาจัดเต็มดวงชะตาของท่านตกตำแหน่ง จะทำอะไรก็ราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดีข่าวดีบังเกิดขึ้นแก่ตัวท่านสุขสมเจริญรุ่งเรืองทันทีทันใด พลิกชะตาชีวิต ดวงชะตาตกตำแหน่งความร่ำรวยเงินทองโชคลาภเงินทองเข้ามาอย่างเต็ม จะทำอะไรก็ดวงใหญ่ จับอะไรเป็นเงินเป็นทอง ร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทอง แสงสว่างส่องมาที่ตัวท่านแล้ว อำนาจบารมีวาสนาเข้ามาเต็มเปี่ยมเปี่ยมล้น แต่เรื่องบางอย่างต้องรีบแก้ไข ถ้าไม่แก้ไขอาจจะบานปลาย ดวงชะตามีการชิงไหวชิงพริบต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบารมีวาสนาเป็นเรื่องปกติของโชคชะตาของคนดวงใหญ่ ยิ่งใหญ่เท่าไหนท่านก็ต้องเจอศัตรูที่แข็งแกร่งมากยิ่งขึ้น การมองการไกลถึงอนาคต บุญกุศลวาสนาท่านจะได้ต่อสู้ยืนหยัดด้วยตัวท่านเอง แต่ถ้าสิ่งเหล่านั้นเข้ามา ปัญหาต่างๆก็ต้องมุ่งมั่นเอาจริงเอาจัง ไม่ตรงไปข้างหน้าไม่ได้ก็เดินอ้อมเอาก็ขึ้นอยู่กับความสามารถ สิ่งต่างๆที่บังเกิดขึ้นกับตัวท่านมันเกิดความเล่าร้อน ความร้อนแรงเกิดขึ้นในโชคชะตา เรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นทำให้ท่านรู้สึกย่ำแย่ รู้สึกท้อถอยรู้สึกว่าไม่อยากจะมีอะไร นะครับไม่อยากจะมีอะไรการเปลี่ยนแปลง แต่ยังไงก็แล้วแต่ นะครับการยืนหยัดต่อสู้ก็ไม่มีสิทธิ์เลือก ท่านต้องสู้กับอุปสรรคผู้คนเยอะแยะมากมายนี่คือดวงชะตาของท่าน ดวงชะตาของท่านตกตำแหน่ง ร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทองเสือใหญ่อำนาจบารมีโชคเข้าเงินทอง เงินทองไหลมาเทมาผสมเด็จสุขสมสมหวังดังใจหมาย ข่าวดีบังเกิดขึ้นในโชคชะตา สิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักคุ้มครองรักษา ดวงชะตาของท่านตกตำแหน่งที่ดี เจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงิน ร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทอง จะทำอะไรก็ประสบความสำเร็จแต่ย้ำนะครับด้วยตัวท่านเอง ข้าให้เองรวยเองก็ต้องตั้งใจทำมาหากิน ทำมาค้าขึ้นการค้าเจริญรุ่งเรือง ตั้งจิตตั้งใจมั่น ไม่ใช่ไปขอคนอื่นครับ ด้วยดวงชะตาของคุณนะครับไม่เกี่ยวนะครับว่าท่านจะต้องเป็นคนอย่างไร แต่ด้วยดวงชะตาของชาวราศีกุม ท่านต้องเข้าใจนะครับว่าเราไม่ได้ระบุใดทั้งสิ้น นะครับแต่ว่าโชคชะตาของท่าน เองขอใครไม่ได้ ไม่ว่าจะเป็นองค์เทพสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักคุ้มครองรักษาท่านอยู่ นะครับ ท่านต้องทำด้วยตัวเองทุกสิ่งทุกอย่างยืนหยัดต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบารมีวาสนาเข้ามาจะเต็มในปีนี้ จะไปขอความช่วยเหลือ มันเสียศักดิ์ศรีสำหรับท่านหรือเปล่าองค์เทพเขาไม่ยอมไม่ใช่ท่านทำไม่ได้ ท่านจะขอได้ แต่ถ้าขอแล้วไม่เสียศักดิ์ศรีทำไปเลย ข้าจะโดนจิตโดนใจให้เอง เราเปิดไพ่ย้ำดวงชะตาโชคชะตาของท่านอยู่ในตำแหน่งอำนาจบารมียิ่งใหญ่ ไม่ใช่ตัวท่านยิ่งใหญ่นะครับ แต่ว่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์บารมีพ่อยิ่งใหญ่ขุนหนุนนำดวงชะตาท่านอยู่ ดวงชะตาสุขสมสมหวังดังใจหมายเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงิน รับทรัพย์รวยโชค ข่าวดีบังเกิดหนุนนำในโชคชะตา ดวงชะตาจะทำอะไรก็ราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดี จะมีสิ่งดีๆบังเกิดในโชคชะตาเพราะฉะนั้น ท่านควรที่จะต้องจัดแจงตามแบบแผน ทำตัวเองให้ดูเด่นดูปัง รักตัวเองให้เป็นอย่างมากที่สุด และดวงชะตาท่านจะสุขสมสมหวังดังใจหมาย ดวงชะตาท่านตกตำแหน่งเอาแน่เอานอนไม่ได้ ความสุขสมหวังดังใจหมายจะเข้ามา แต่ยังไงก็แล้วแต่จะรวยไม่รู้ตัว ความสุขสมหวังดังใจหมายเข้ามาเอาแน่เอานอนไม่ได้ก็คือความแน่นอนในความรวย เกิดขึ้นในโชคชะตาเราไม่ได้อวยเราไม่ได้สนใจแต่ในโชคชะตาเรามาเปิดไพ่ดูเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้น ความสุขสมหวังดวงชะตาท่านตกตำแหน่งเดอะสตาร์ นะครับเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินจะโยกย้ายไปถึงจากแดนไกล ผู้คนจากแดนไกลหรือว่าท่านที่ไม่เคยรู้จักมาก่อนนะครับไม่ว่าจะเป็นฝรั่งมังค่าหรือว่าจะเป็นใครนะครับอาจจะนำพาโชคลาภมาให้แก่ท่านนะครับไม่ว่าจะเป็นธุรกิจออเดอร์ใหญ่ Big Order ท่านจะได้เจอออเดอร์ใหญ่ครั้งใหญ่ในครั้งนี้ โอกาสเข้ามาประเดประดังทำให้ท่านสุขสมหวังดังใจหมายดวงชะตาบุญกุศลจะมาหนุนนำดวงชะตาทำให้ท่านส่งผลให้ครอบครัวของท่านอยู่ร่มเย็นเป็นสุขทุกคนจะมีความแช่มชื่นแจกเงินจับจ่ายกับผู้พี่น้องนะครับผมไม่ว่าจะเป็นลูกชายของท่านลูกสาวของท่านหรือว่าแฟนของท่านนะครับจะมาหนุนนำดวงชะตาทำให้ท่านดวงเปิดรุ่งโรจน์สำเร็จสมหวังดังใจหมายดวงชะตาตกตำแหน่งดวงดาวนะครับเหมือนกับดวงดาวกำลังจะพุ่งไม่ใช่ดาวตกนะครับแต่ว่าเป็นดาวพุ่งดาวพุ่งขึ้นทะยานขึ้นฟ้าทำให้ท่านสุขสมหวังดังใจหมายสุขสกาวบนแสงสว่างนะครับแสงสว่างจะส่องลงมาพระสุธาทำให้ท่านรู้สึกแช่มชื่นราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดี ดวงชะตาถ้าตกตำแหน่งบุญบุญกุศลวาสนาทำอะไรก็ประสบสำเร็จไปไหนก็มีแต่คนรักมีแต่คนเมตตาเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งนะครับผมมีการเขาเรียกว่าก้าวกระโดดนะครับมีการเปลี่ยนแปลงอย่างก้าวกระโดดเจริญรุ่งเรืองนะครับจนทำให้ท่านรู้สึกอิ่มอกอิ่มใจ ต่อจากนี้ไปดวงชะตาที่ท่านตกย่ำแย่นะครับกำลังที่จะเป็นถอนไม้แห้ง ถอนไม้แห้งนั้นกำลังจะมีโดนน้ำเข้ามาชำโลมนะครับจะมีดอกไม้ขึ้นมางอกงามทำให้ท่านรู้สึกแช่มชื่นราบรื่นสมหวังนะครับทุกสิ่งทุกอย่างมันเหมือนกับไม้แห้ง นะครับกำลังจะผลิบาน นะครับผมน้ำกำลังพัดเข้ามาแล้วช่วงฤดูฝนกำลังเข้ามานะครับเพราะฉะนั้นรีบโกยได้รีบโกยเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงิน ดวงชะตาร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทองท่านมีเกณฑ์ได้เงินก้อนโต จะหมดหนี้หมดสินร่ำรวยเงินเหลือกินเหลือใช้ประสบความสำเร็จ ชะตาชีวิตราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดีเปิดไพ่ย้ำดวงชะตาดูเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้น โชคชะตาช่วงนี้จะเฉลียวฉลาด นะครับฉลาดกล้าได้กล้าเสียฉลาดจนกลัวนะครับศัตรูของท่านจะกลัว และดวงชะตาของท่านจะเปิดรุ่งโรจน์สำเร็จแต่ว่าใครบางคนจะกลัวท่านเป็นอย่างมาก เขาเรียกว่ากลัวจนตัวสั่นกลัวแทบจะทนไม่ไหวกลัวกระวนกระวายนะผมกลัวว่าท่านจะได้ดี ประสบความสำเร็จเกินหน้าเกินตาดวงชะตาของท่านอาจจะพลิกผันเปลี่ยนแปลงไปทางด้านดีนะครับรุ่งโรจน์ประสำเร็จอย่าหันมองไปข้างหลังนะครับจงมองไปข้างหน้า นะครับดวงชะตาจัดแจงกับทุกสิ่งทุกอย่างและดวงชะตาท่านเปรียบเหมือนดวง ดังเช่นดวงใหญ่ ดวงใหญ่เกิดขึ้นในโชคชะตาท่านจะทำอะไรก็ประสบสำเร็จนะครับใครจะกลั่นแกล้งในโชคชะตาของท่านทำได้ยาก อำนาจบารมีวาสนาจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่าน ดวงชะตาตกตำแหน่งการต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบารมีวาสนาก็เป็นเรื่องปกติ ท่านควรจะจัดแจงกับทุกสิ่งทุกอย่างนะครับด้วยบุญกุศลวาสนาของท่านเป็นอย่างนี้นะครับจะไปเหมือนใครก็ไม่ได้ก็ต้องมีการดัดแปลงพลิกผันนะครับคนอื่นจะไปค้าขายงานใหญ่ นะครับเขาทำสำเร็จเราทำอีกอย่างหนึ่งงานเล็กรวมๆเข้าก็ยิ่งใหญ่เช่นเดียวกันดวงชะตาของท่านเป็นในลักษณะนี้ อำนาจบารมีวาสนาบังเกิด ดวงชะตาท่านตกเอาจริงเอาจังกับปัญหาทุกสิ่งทุกอย่าง การเอาจริงเอาจังเป็นเรื่องที่ดี ความประสงค์เร็จสมหวังดังใจหมายจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่าน แต่ว่าการตึงเครียดมากเกินไปควรที่จะต้องพักผ่อนหย่อนใจไปท่องเที่ยวไปรับทรัพย์โรยโชคจะเกิดบุญที่มากกว่า ดวงชะตาจะเดินเรื่องราวต่างๆได้แบบง่าย ถ้าท่านปล่อยวางกับทุกสิ่งทุกอย่างการตึงเครียดไม่ใช่เรื่องดีเสมอไปแต่ว่าไม่เครียดเลยก็ไม่ได้ ด้วยบุญกุศลวาสนาเจ็ดไม้เท้าเกิดขึ้นมีการต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบารมีวาสนา ความสุขความสมหวังเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงาน ครั้งนี้ท่านจะต้องต่อสู้เอาจริงเอาจังอย่างเด็ดขาด นะครับตั้งจิตตั้งใจตั้งใจมั่นอย่าวอกแวกอย่าพูดคุยอย่าเจรจากับใครแบบง่ายๆนะครับใครจะมาดูถูกเหยียดหยามในโชคชะตาของท่านไม่ควรที่จะต้องสนใจ ทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นในโชคชะตาอำนาจบารมีวาสนา นะครับความสวยสดงดงามหน้าตาดีจะโดดเด่นเป็นช่วงชะตา ท่านควรที่จะต้องจัดแจงนะครับไม่ว่าจะเป็นการแต่งหน้านะครับทำไฮไลท์บนหน้าหรือว่าทำอะไรนะครับทำได้ก็ทำนะครับทาครีม นะครับจัดแจงทุกสิ่งทุกอย่างดวงชะตาของท่านจะมีออร่าออร่าในที่นี้จะไปหนุนนำดวงชะตาเพศตรงข้ามเพศตรงข้ามจะมาหนุนนำนะครับผมไม่ว่าจะเป็นองค์เทพต่างๆก็ได้นะครับความสุขสมหวังดังใจหมายจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่านโชคลาภเงินทองบารมีจะได้เงินเข้ามาเงินก้อนใหญ่ เงินล้านเกิดขึ้นในโชคชะตาไม่มีอะไรแน่นอนอย่าดูถูกดวงชะตาตัวเอง ความสุขสมหวังดังใจหมายเสียงบางอย่างจะเข้ามาไม่ว่าจะเป็นรักไร้เสียงนะครับมันเป็นความรู้สึกที่ละมุนละม่อมนะครับเสียงต่างๆอาจจะไม่เข้ามานะครับแต่ว่ามันเป็นเสียงจากใจจริงๆบังเกิดขึ้นในโชคชะตาของท่านความสุขสมหวังจะเข้ามาท่านจะยิ้มออกโดยที่ไม่ต้องเสแสร้งนะครับจะมีเงินมีทองใช้นะครับถูกรางวัลใหญ่ก็ได้นะครับโชคลาภเงินทองบารมีวาสนากำลังจะเข้ามาประเดประดังเข้ามามีความสุขสมหวังดังใจหมาย